ครับเพื่อนๆวันนี้มาตัดหญ้าครับ โอ้โหไม่ได้เข้าสวนหลายวันครับ กล้วยหอมทองหักไปหลายต้นครับลมแรงครับ เหลือแต่กล้วยน้ำว้าครับ ไปครับไปชมสวนครับ มีมากมายหลาย อย่างให้ชมครับสำหรับคนที่ชอบเล่นไม้ นี่ครับบอนไซก็มีครับมะขามครับ ปลูกมะขามไม่เยอะครับแต่ก่อนปลูกประมาณ100 กว่าต้น เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่ต้นมันตายบ้างอยู่บ้างครับ ครับปลูกทิ้งๆยังไม่มีเวลาเข้ารถครับ เดี๋ยวเอาตอก่อนครับตอแล้วค่อยบวช เดี๋ยววันไหนอยู่ว่างๆต้องมาผลักให้มันล้ม ผลักให้มันล้มแล้วค่อย ให้มันกระโดงขึ้นมาใหม่ เพราะมันดัดไม่ได้แล้วครับมันใหญ่เกินที่กัดนะครับ ครับกล้วยก็ เริ่มออกเยอะแล้วครับ นี่ครับ กล้วยออกหลายปีแล้วครับ หอมทองไม่ค่อยทนครับต้นมัน บางครับลมพัดก็หัก แต่ถ้าเป็นน้ำว้านะ เยอะครับ ว่าจะแรกว่าจะเอาเรือมารดน้ำครับรอฝนครับ ไม่ตกสักที ไม่ได้รดน้ำเป็นเดือนนะครับ ชมพู่คงจะไม่ได้กินนะครับโอ้ออกมาเมื่อไรก็ปุ้งกินหมด ครับชมสวนกันครับพอดีลูกค้าเขาสั่งหน่อกล้วยไม่ได้ขุดให้เลยครับ แล้วกลับมาใหม่ครับต้องไปขุดบ่ออีกสวนหนึ่ง เอาเพาะแทงครับ ครับเมื่อเช้ามาดูโอ้โหมะพร้าว นี่รู้สึกจะพุนไปหลายต้นครับเนี่ย ผมมายาฆ่า ด้วงมากินครับเราก็มาทุกวันแทบไม่ได้ดูสักที นะครับมันเจาะทะลุปูโป่งมาเลยมะพร้าวตายไปหลายต้นนะครับ อันนี้น้อยหนาแดนบราซิล ออกดอกแล้วครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นน้อยโหน่งหรือน้อยหนาครับ ตอนสั่งซื้อในเน็ตมาต้นเล็กๆ นะครับกล้วยเริ่มมีเยอะครับ มะพร้าวก็งอย ลมแรงวันก่อนโคตรแรงครับ เดี๋ยวต้องหา ไม้หลักมาค้ำให้ก่อนครับ รากมันยังไม่ลงลึก นี่ครับหอมทองเช้าต้นนี้ล้มไปหนึ่งต้น ผมค้ำไว้ไม่อยู่ครับเพราะลมมันแรง มาดูกันครับ เต็มเหลี่ยมยัง <laughs> แล้วฝนตกแรงไม่ได้จ่อถุง น้ำเต็มถุงครับเน่าไปหลายเครือ ครับเมื่อเช้ามาห่อฝรั่งครับ หลายลูกก็ยังไม่ได้ห่อก็ให้มันใหญ่กว่านี้ครับตอนนี้มันรอนิโป้ครับ ถ้าห่อลูกเล็กๆมันชอบ ร่วงครับ ต้องห่อลูกใหญ่ๆ หอมทองต้นเล็กครับสวนนี้ต้นไม่ใหญ่ ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ห่อกับยังเล็กเกินไป เดี๋ยวให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อย นี่เช้านี้ก็ต้นนี้ก็ลงครับเนี่ยผมตัด 3-4 ต้นกับหอมทอง ตัดทิ้งเลย แล้วมะละกอก็ดกเกินไป ไม่ได้มาออกบ้างเนี่ย พอมันดกแล้วมันลูกมันเล็กครับ ฝนไม่ตกจากทีครับจะเราเอาเรือมาลดก็ยังสองจิตสองใจ เรือเราต้องต่อส่งต่อสายเสียเวลา เลยปล่อยไปก่อนรอฟ้ารอฝน ถ้าสวนนู้นนะดินไม่ค่อยดีผมต้องรดน้ำตลอด ครับบอนไซก็เยอะครับ เยอะมากๆโอ้ ทีนี้ไปเลยงวย ต้องไม้มาค้ำไว้งวยก็ดีครับ งวยแล้วก็โชว์รากมัน ให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติ เดี๋ยวมันก็ตั้งกิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่ไอ้ที่คุ้นๆงอๆก็เป็นรากหยง รอครับ เหมือนธรรมชาติครับ มา วันก่อนไม่น่าลูกยังใหญ่ครับตรงนี้ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้ว ไม่รู้ใครมาเด็ดไป หรือหายไปยังไงผมก็หาไม่เห็นต้องลูกยังใหญ่เลยครับ คิดว่ากระรอกมากินก็ไม่ใช่ โอเคครับผมต้องไปขุดบ่ออีกสวนหนึ่งครับเดี๋ยวเอากล้วยขึ้นรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ